วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับนักบินหนุ่มแห่งกองทัพบกกันนะครับ ก่อนอื่นพี่ต้องขอให้น้องแนะนำตัวก่อนนะครับ
สวัสดีครับกับผมร้อยตรีเชิดศักดิ์รักษานะครับชื่อเล่นชื่อแจ็คครับ ปัจจุบันรับราชการในตำแหน่งนักบิน สังกัดกองพันบินที่สองกรมบินครับ
หมวดแจ็คได้ก้าวเข้าสู่อาชีพรับราชการทหารได้อย่างไรครับ
จุดกำเนิดของการเข้ามารับราชการทหารของผมนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับได้มีโอกาสเข้ามาเป็นทหารกองประจำการ ผลัดที่หนึ่งทับห้าห้าครับ
ตอนที่น้องแจ็คได้รู้ว่าตัวเองอ่าได้มีโอกาสเข้ามาเป็นทหารกองประจำการครับ น้องมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
อืมตอนนั้นก็รู้สึกเฉยๆนะครับไม่ได้กังวลอะไรก็คือเหมือนแบบว่า คนอื่นเป็นได้เราก็มาเป็นได้ครับ
แล้วเส้นทางการได้มาเป็นนักบินทหารบกของแจ็คนะครับ เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าเป็นมายังไงครับ
ก็เริ่มต้นตั้งแต่ตอนเป็นพลทหารนะครับก็จะมี อ่ามีครูในสิบมีผู้ฝึกเนี่ยแนะนำแนวทางว่าเราสามารถไปสอบ อ่านักเรียนในสิบได้ก็ไปสอบนักเรียนในสิบ ได้เข้าไปเรียนนักเรียนในสิบรุ่นที่สิบเจ็ดปีห้าสิบหกครับ แล้วหลังจากนั้นเรียนในสิบหนึ่งปี ก็จบมาบรรจุลงที่กองพันทหารสื่อสารที่สามสิบห้า ปฏิบัติราชการอยู่ที่กองพันทหารสื่อสารที่สามสิบห้าเนี่ยห้าปีในระหว่างนั้นนะครับก็ลงเรียนปริญญาตรี เมื่อจบปริญญาตรีแล้วเนี่ยก็มาสอบเข้าศิษย์การบินทหารบกรุ่นที่หกสิบสี่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ เรียนศิษย์การบินทหารบกเนี่ยหนึ่งปีจากนั้นก็ เลือกบรรจุลงในตำแหน่งนักบินสังกัดกองพันบินที่สองครับ
แล้วน้องแจ็คมีอะไรที่จะฝากถึงน้องๆที่กำลังสนใจจะมาเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพบกบ้างไหมครับ
อ่าอันนี้หมายถึงการที่เข้ามาเป็นทหารกองประจำการใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็ การที่เราเข้ามาเป็นทหารกองประจำการนะครับมันก็ ไม่ได้เลวร้ายอะไรอย่างที่คิด หรือแบบ อาจจะ หนักฝึกหนักอะไรมันก็อาจจะ มีบ้างนะครับแต่มันจะ เราสามารถที่แบบสามารถไปต่อยอดได้ในหลายช่องทางอาจจะเป็นไปสอบนักเรียนในสิบเมื่อจบนักเรียนในสิบมาแล้วก็อาจจะไป สอบ ในร้อยสิงคโปร์นักบินหรือว่า สอบเลื่อนฐานะเป็นนายทหารต่างๆได้เยอะนะครับก็คือ มัน อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับใครหลายๆคนนะครับก็ ยังไงก็ฝากน้องๆไว้เป็นหนึ่งทางเลือกนะครับอาจจะมาเป็นเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพบกก็ได้นะครับ